สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ด ไก่ใต้น้ำนะคะ หรือบางบ้านให้เอิ้นว่าอึบไก่หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่แล้วแต่คนเอิ้นเนาะสิเฮ็ดไก่ใต้น้ำจ้ะอันนี้เป็นไก่ป่าหิมพานต์นะคะ เป็นไก่ฟรีแลนซ์นะคะ ไก่บ้าน <laughs> เครื่องไม่ยังไม่นี่แหละ กระเทียมหัวหอมพริกก็ยังเหมือนกันกับพวกเครื่องเทศไทยเรานั่นแหละครับพี่น้องรากผักผักชีอัน โหระพาหรือผักอีตูก็ได้ครับพี่น้อง ต้นหอม มาตำเครื่องเลยจ้ะ ตำเครื่องก่อนอันดับแรก เอ้า มีตะไคร่น้ำเด้อพี่น้องตะไคร่ยุทธราตะไคร่คอย ใส่พริกก่อน ตำเครื่องแล้วก็สิไปซับไก่ไก่ว่าให้ซับดอกค่ะแต่ว่าไก่ตัวนี้สิสิเฮ็ดเครื่องเดียวค่ะอีกเครื่องนึงจงไว้ถัดแกงใส่หน่อไม้สมหรือเอาไว้ถึงหนึ่งใส่ผัก นะคะเพราะว่า มันตัวใหญ่มันหลายโพดมันสิกินบ่หมด แบ่งเครื่องจ้ะ ซอยก่อนสิตำบ่แหลกมันมันคกหินเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแต่เฮาจะใส่หน่อยใส่หลายเครื่องเทศพี่น้องเดี๋ยวแต่เฮา อึบไก่ต้องใส่เครื่องหลายๆมันค่อยแซ่บ มันอึบไก่ใต้น้ำ <laughs> ไก่ใต้น้ำจ้ะไก่ใต้น้ำรู้จักว่า หนึ่งนาทีผ่านไปเครื่องยังไม่ได้ตำ ใส่หลายๆโดยจะได้เสียบๆกระเทียม ตำไป ตะไคร้ค่ะ ตำรวมกันตำตำตำทั้งทีต้องมีฝีมือต้องไผ่ชูรสตำส้มตำต้องตำให้ดี ดีไม่ดีจะถูกตำ คนละแม่ขาปูน้อยหนีบมือ เดี๋ยวมาดูกันค่ะตำก่อน โอเคค่ะตำประมาณนี้แหละหยาบๆตำหยาบๆก็ได้ไม่ค่อยได้ยำพี่น้องค่ะนี่ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอ ใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วหือย่านบ่หนีพวกเจ้า เดี๋ยวขออนุญาตไปซับไก่ก่อนจ้าซับไก่ก่อนแป๊บนึงมันเสียงดังพี่น้องต้องเหมือนนั่นเดี๋ยวซับเสร็จเราจะไม่ให้เบิง ซับแล้วพี่น้องเครื่องนึงเครื่องโต นะคะจากนั้นก็ใส่เครื่องด้วยจ้าเครื่องที่เขาตำไว้นั่นแหละ แป้งนัวตามความชอบนี้ใส่หนึ่งคันโลด เกลือนิดหน่อยใส่อย่างนิดนิดได้หน่อยพี่น้องค่ะอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็ม แต่ว่าใกล้ ใกล้จะน้ำต่อเข้มหน่อยนึงเนาะ น้ำปลานิดหน่อย เราจะเน้นปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะทุกคน จากนั้นก็ใส่ หอมป้อมผักอีตูหรือโหระพานะคะ ใบมะกรูด เครื่องเทศบ้านเฮาล่ะครับพี่น้องใส่ลงไปโหลดนี่เดี๋ยวมันก็ยุบ ต้นหอมจ้ะ ใส่หลายๆก็แซ่บมักมันหวานดี คิดว่านัวแล้วล่ะ จากนั้นเราก็เอาหม้อนึ่งนะครับหม้อนึ่งเปล่าไม่ต้องใส่น้ำเด้อไม่ต้องใส่น้ำจ้ะพี่น้องใส่ลงไปได้นี่ เอาหม้อหนึ่ง อุ้ยหม้อนี่กำลังพอดีนะเนี่ยใส่น้ำได้พอดีเลย บอกออกเลยนี่ เอาน้ำบัดนี้เอาน้ำเย็นพี่น้องน้ำเย็นใส่หม้อใส่หยังได้เบิดเด้อจ้ะเด้อเอาใส่หม้อใส่หยังเข้าไป อ่ายิ่งเป็นอันหม้อแบบอ่าเป็นผ้าอ่าสังกะสีแบบเป็นอินเตอร์เน็ตให้ให้สุกเร็วจ้ะ คือหม้อเมื่อกี้นี่หรือเราหรือเราจะเอาหม้อใบนี้ทำ เอาหม้อใบนี้ดีป่ะ เจนนี่จะเอาเอาน้ำเอาน้ำใส่ข้างบนนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำมันก็สิเลียนลงไปข้างล่างจ้ะพี่น้อง เอาหม้อแบบนี้หม้อใดก็ได้ที่มันพอดีปากหม้อหนึ่งเขาห้องจ้ะยายมันหัวอย่าให้อย่าให้ล่มเขาได้ตรงนี้นะคะพี่น้องถ้าล่มเขาหาผ่าผ่าซุปน้ำมาเคี่ยนไว้เอาผ้าเอาผ้าซุปน้ำมาเคี่ยนไว้บ่ให้ล่มเขาจ้ะ อันนี้พอดีมันพอดีปากหม้อพอดีเลยจ้ะ แล้วเขาก็มาตั้งไฟเลย ตั้งไฟนะจ๊ะ ให้น้ำอยู่ใน ให้น้ำอยู่ในเนี่ย ห้อนนะคะจะเปลี่ยนน้ำสามรอบจ้ะสามรอบสุกเลยอันเนี้ยเพราะว่า บอกเลยว่าให้น้ำห้อนแล้วเขาก็มาเปลี่ยนน้ำมันบ้านให้ห้อนกับปล่อยให้มันเย็นลงไปอายมันก็สิไหลลงมาหนีนะจ๊ะพี่น้องเปิดไฟกลางนะคะจะเปิดไฟแรงเปิดไฟกลาง อ่อนๆถึงกลางแต่ไม่ต้องอ่อนมากก็ได้ อย่างนี้นะคะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนเขาเปลี่ยนน้ำอีกเด้อจ้ะพี่น้อง สามรอบ ไหม ให้ให้น้ำให้น้ำฮอดแล้วค่อยจะมาเปลี่ยนจ้ะ จะเปลี่ยนน้ำแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยววิธีเปลี่ยนน้ำก็ตักออกอย่างนี้เลยพี่น้องน้ำมันฮอดแล้วจ้ะ เห็นป่ะนี่ ตักออกรถจ้ะ อย่าถ้ามันถ้ามันฟิวเอาผ้าเคี่ยนเอาผ้าซุปน้ำเคี่ยนจังสิพี่น้อง ลมจะไม่ได้เข้าจ้ะเอาคือจะตักขึ้นแบบนี้ <laughs> นะจ๊ะ จากนั้นก็เติมน้ำเย็นไปอีกรอบ อันเก้าเห็นป่ะอันนี้ก็เอาไปทิมจ้ะ น้ำก็เย็นความเย็นของน้ำมันจะกลายกลายเป็นไอลงแลนลงมาข้างล่างเลยนะพี่น้องค่ะ นะคะเดี๋ยวมาเปลี่ยนอีกรอบสุดท้ายนะคะอันนี้รอบที่สองแล้ว ถ้าเป็นไก่บ้านนะคะไก่บ้านสามรอบพอดีแต่ว่าถ้าเป็นไก่ธรรมดาสองรอบไก่แบบว่ามันไก่บ้านนะจ๊ะสองรอบแค่น้ำห้อนก็ตักออกเลยจ้ะ เปลี่ยนเลยจ้ะ มาน้ำสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องค่ะอันนี้น้ำที่สองแล้ว น้ำสุดท้ายแล้วเด้อ น้ำสุดท้ายแล้วก็กินได้เลยจ้ะอร่อยเปื่อย ละลายในปาก <laughs> ไม่ละลายในลิ้นนะจ๊ะ อึ๊บนี่นะ อันนี้อันนี้ฮอนแล้วก็แมน ready to stack เลยนะคะ ready to stack ได้เลย น้ำสุดท้ายแล้วพี่น้องเสร็จแล้วนะเนี่ย สุกแล้ว นะครับ ร้อนมากเลย ปิดไฟเลยจ้ะ ปิดแก๊สแล้วนะทุกคนเดี๋ยวสิตักมาให้เบิ่งว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ย น้ำกำลังแห้งว่าเจาะเลยพี่น้องเมื่อกี้มันนั่นห้อนโพด มันต้องมีน้ำหน่อยนึงเพราะว่าเมื่อกี้ลืมเบิ่งว่าน่ะ <laughs> ฟังเพลงเพิ่น ฟังเพลงเพิ่นน้ำบ่มี อีน้ำมันห้อนแล้วมันบกพี่น้อง ถ้าน้ำเราร้อนเราต้องรีบตักเลยพี่น้องเพราะว่าบ่สามารถสิแห้งเห็นบ่นี่ มีน้ำว่าเจาะหน่อยนึงค่อยเสียบอันนี้ละได้แล้วนี่ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไก่ใต้น้ำนะคะ สุกนะคะสุกแล้ว เห็นป่ะเดี๋ยวจะให้เบิ้งคักๆ หอมมากนี่เปื่อยกำลังเสียบเลยนี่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 กำลังพอดีเลยจ้ะน้ำสามสุก โอเคแล้วจ้ะเด้อเดี๋ยวไปแล้วจ้ะพี่น้องคะเจนนี่ไปแล้วเด้อขอขอบคุณทุกเมน โอ้ยพี่น้องหอมครับขออะไรน้ำลายแตกละขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ subscribe ด้วยพี่น้องค่ะขอบคุณทุกแชร์ค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้าบาย